ตัวยาตัวหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ยาตัวนี้อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยนะ อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมของไวรัสโควิดในอนาคตเลยนะครับ ยาตัวนี้ชื่อโมนูพิราเวียนะครับโมนูพิราเวียนะครับ ยาตัวนี้เป็นยาที่ผลิตโดยบริษัทเมอร์กนะครับของเยอรมันนะ เป็นยากินนะครับเพื่อนๆครับ ปรากฏว่ายาตัวนี้ผ่านเฟส2นะครับไปแล้วนะ เฟส2ไปแล้วปรากฏว่าสิ่งที่ผ่านไปเนี่ย ข้อดีของยาคือว่าหลังจากคนไข้กินยาไปนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ การติดเชื้อจากคนนี้ไปอีกคนหนึ่งเนี่ยหมดไปเลยนะครับเขาเรียกว่า transmission นะลดลงภายใน 24 ชั่วโมง นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่า 1 นอกจากยาเนี่ยจะได้ผลในการรักษา โรคโควิด -19 แล้วนะครับ ยังทำให้ดีขึ้นแล้วเนี่ยโดยดีขึ้นแบบเป็น 100%เลยนะ เขาบอกว่าเป็นยาเนี่ยเป็นยาที่เหมือนกับ God sent เลยนะครับ พระเจ้าส่งมาให้เลยนะครับ นะ นอกจากทำให้คนไข้ดีขึ้นแล้วนะครับ และยังสามารถที่จะ completely ก็ใช้คำว่า completely suppress virus transmission within 24 hours 24 hours นะครับ คือพอหลังจากได้ยาไปเนี่ยนะ คนไข้ไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อไวรัสออกไปให้คนอื่นได้เลยนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงแรกหลังกินยานะครับ อันนี้ตีพิมพ์ใน Journal Nature Microbiology นะครับ ที่ Georgia State University ก็ ยาตัวนี้จริงๆ ไม่ใช่ยาใหม่เอี่ยม แต่ว่าเป็นยาที่ไว้ใช้รักษาอินฟลูเอนซ่าไวรัสนะครับ แต่มีการนำมาทดลองใช้กับโควิด -19 นะครับ ทาง paper นี้บอกว่ายาตัวนี้เป็นยาตัวแรกเลยนะครับ ที่สามารถจะเป็นยาที่กินทางปากได้นะครับ แล้วก็ออกฤทธิ์บล็อกโควิด -19 อย่างรวดเร็วนะครับ และก็ทำให้ไม่เกิดการ แพร่กระจายเชื้อได้ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ทางผู้เขียนเนี่ยบอกว่ายาตัวนี้อาจจะเขาใช้ว่า could be game changing นะครับ อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะโควิด -19 เลยนะครับ ซึ่งยาตัวนี้นะถ้าที่ผมตามข่าวเนี่ยนะครับ ก็ได้จัดตั้งไปจดทะเบียนที่อินเดียนะเพื่อที่จะให้อินเดียเนี่ยได้ผลิตยาตัวนี้ได้นะถึง 5 บริษัทนะครับ ถ้า 5 บริษัทผลิตขึ้นมาเนี่ยนะที่อินเดียเนี่ยที่อินเดียอาจจะสถานการณ์เนี่ยคลี่คลายได้เร็วกว่าที่คาดนะครับ แต่ต้องรีบผลิตรีบใช้เลย นะครับ ยาตัวนี้ชื่อโมนูพิราเวียนะครับนะเป็น antiviral drugs ตัวใหม่นะครับ ก็เอามาอัปเดตนะถึงยาที่เป็น game changing นะครับ ให้เพื่อนๆฟังนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ